ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับหมายข้างทางนะครับ ก็ตอนนี้อยู่แถวแถวศาลายาศาลาธรรมศพครับพอดีมันอยู่ใกล้บ้านนะฮะ พอดีก็เลย มาสำรวจหมาย พวกนาน้ำท่วมนาอะไรอากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจครับเนี่ยฮะฝนมันตก ทั้งวันเลยครับเนี่ยยิ้ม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 ทั้งวันเลยฮะส่วนใหญ่หมายก็จะประมาณนี้ครับด้านหลัง เป็นพวกนาน้ำท่วมหรือว่าเป็นตามเนี้ยฮะครับผม ก็ถือโอกาสเปิดคลิปเลยนะครับพอดีเมื่อกี้ได้ปลามาตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ได้เปิดกล้อง มาแค่ลองดูว่ามันมีตัวไหมก็มีครับเป็นด้าแบบหมายตรงด้านหลังเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมาดูไซส์ปลากันนะครับครับผมเนี่ยนะครับไซส์ปลาที่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายกล้องเอาไว้นะฮะ ก็จะเป็นตัวไซส์เดียวกับคลิปก่อนเลยนะครับดูฮะปลานา เมื่อกี้วัดกระเด็นกระดอนเลยนะครับปากมันฉีก เนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ไซส์น่าจะประมาณสักครึ่งขีดนะครับ เนี่ยนะฮะปากมันฉีก ก็เดี๋ยวยังไงนะฮะ ปล่อยนะครับตัวนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายเดี๋ยวลองมาดูใหม่นี้กันครับนะ มันจะมีตัวหรือเปล่า โอ้ยโดนเลยครับนะโอ้ยหลุด กัดไม่อยู่ น่าจะมีสามสี่ขีดแล้วเนี่ย ไม่อยู่เยอะ ดู ดูครับโดนครับผม โดนนะครับโดนนะครับ โอ้ย โอเคครับนะดูไซส์ ไซส์ครับผม ใหญ่อยู่ครับผมไซส์ ประมาณครึ่งโลได้ครับ ไซส์ โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยนะครับผมไม่ได้ไอ้นั่น โอเคครับ ไปนะ โอเคครับผมไปแล้วครับ โอเคครับผมเยี่ยมครับ เดี๋ยวไปเจอตัวต่อไปครับ ไม่เลยครับ อืม กัดไม่โดนครับผม วัดเร็วไปนิดหนึ่ง ยังไม่โดนตัว ตัวไม่ใหญ่เลย โอ้โหตัวมันเล็ก ไม่โดนเต็มๆไม่เข้าปาก ระแวงมากครับมันกัดเหมือนว่ามันกัดมันไล่อะไม่ได้กัด ไอ้ตัวที่กัดมันก็จะตัวเล็กๆนะครับ ไม่โดนนะครับกัดไม่โดน มันกัดเหมือนมันไล่สักอย่างอะไรสักอย่างครับเห็นไหม กัดแต่กัดไม่โดน นะตัวมันเล็ก กัด กัดแล้วมันก็ปล่อยกัดแล้วมันก็ปล่อย ตัวน่าจะครึ่งขีดอะ ดูมันกัดไล่ปลา เห็นไหมแต่มันไม่เอาเหยื่อครับ มันกัดไล่ลูกปลาแต่มันไม่เอาไม่กัดเหยื่อปลอม โอเคครับนะได้มาอีกหนึ่งแต้มนะฮะ ไซส์ประมาณ ไม่ได้เอ่อขีดหนึ่งได้มั้งใหญ่ข้างทางก็ค่อนข้างเคี่ยวนิดนึงครับบางทีกัดทีหนึ่งแล้วมันก็ไม่เอาเลย ตีย้ำตีอะไรมันก็ไม่เอาอย่างเช่น อย่างที่น้าเห็นในคลิปอะครับผมบางทีกัด ตุ๊บแล้วมันก็ปล่อยบางทีมันก็กัดเล่นกัดกัดกันเองอะไรเงี้ย แต่มันไม่เอาไอ้กบยางเลยเพราะว่าหมายอย่างบางหมายอย่างเงี้ย มันก็ตีค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันต้องตีได้แต่กบยางอะไรประมาณนี้ครับมันตีอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแหนค่อนข้างหนา ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว คราวหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับเดี๋ยวจะไปหมายที่ไหนก็เดี๋ยวฝากนะช่วยกดติดตามกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวยังไง ทริปหน้าเราจะไปตกอะไรกันเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับนะสวัสดีครับ